กับข้าวบ้านลุงเหรอเนาะ
อืมก็เด็กค่ะ
กินดอก
ดอกไม่อยากก็แคปซันว่าดอกไม่อยากก็ บักแข่งป้า
มันยังโหล่ะกูก็ลืมแต่ถามลุงนะ
โอ้ยถามหลายรอบกว่าจะได้เลี้ยงมากกว่าอีมุอีโต้เนี่ยกินหัวอิ่มเนี่ย
ว่าอยากแกมาเถอะ
นี่เราจะพามาดู ของอร่อย แก่นมะกรูดนะครับ ดอกไม่ยังนะดอกต้างหลวงเดี๋ยว คือใบยอเลยเนาะนี่ไงต้นมันเป็นอย่างนี้ทุกคน กินแซบเด้อ
ใบเนี่ยว่าอันที่ว่าอันเป็นลูกง่ายๆ
เนี่ยเนาะใบมันเนี่ยเนาะ เนี่ยใบมันน่ะ ยังกับใบใบยอหรือใบเมี่ยงวะเนาะ ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ ยังจะว่าล่ะ
ลูกง่ายๆมัน
อ๋อเนี่ยนะต้นมันเป็นไง โอ้ยังไงก็ขุดไปบ่ได้หรอกเนี่ยเนาะ
มีเบี้ยนะ
มีเบี้ยบ่ อุ้ย ได้เขาเจ้าว่าเขามีหลายต้นน่ะ
เออนึกว่ามีหลายต้น
ต้นเดียวนี่เนาะ
ทุเรียนต้นนี้ก็ง่ายจังหรอไม่รู้
โอ้ยังมันจะปลูก
โอ้ยต้นขนาดนี้มีลูกแล้วเนี่ย
เขาไปซ้อมเอามา
น่าจะซ้ำเนาะคือยังว่าจะซ้ำติดง่ายนะนะ
ต้องถามผู้เขาปลูก
เออว่ะ มีหนามมีหนามยังต้นหงิวอีกเหรอ
น้ำที่อยู่ไกลอ่ะ
ปลูกตรงที่น้ำเอา เอาเมี่ยงนะ
เอาเม็ดหรือเบี้ยมันอืม
เอาเม็ดมัน เบี้ยมันเบี้ยมันน่าจะหายากอยู่ แต่เม็ด
ไว้แต่แต่เขาเจ้ามี
มีเด้
อืมนี่อยู่อันนี้ก็มีนี่อยู่ผู้บอนนี่อยู่เอ่ออยู่
เม็ดอะนะ เม็ดมันอะนะ
เมืองเกก็มี
เราสามารถเอาไปปลูกได้เลยบ่เรื่องไหน
เม็ดตรงเม็ดแก่นะ
อ๋อ
อืมปลูกขึ้นมา
ก็ต้องรอให้มันแก่ก่อน
เอาเบี้ยมาปลูกประมาณสามปีก็ได้กิน
ตอน ตอนนี้มีบ่
มีเขาก็ว่ามีอยู่นะ
ขายบ่เรื่องไง
บ่ขายหรอกเยอะแยะ
เด้
อืมเนี่ยเนี่ยอยู่ผู้บอนก็มี
ของไอ้ตุ้ยเนี่ยนะ
เก เออ
มีเด้
มี
อ้าว
มี อยู่ไฮก็มีเขาบอก
อยู่ไฮอยู่นาก็มี
อยู่ไฮแก่น่ะ